วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกหก สวัสดีครับ วันนี้บรรลัยการช่างสาขาประชาชื่นทำการถ่ายทำคลิปนอกสถานที่ที่ไหนสักแห่งนะในประเทศไทย <laughs> นะครับ อันนี้คือวิธีการที่ลุงคิดว่าน่าจะใช้ได้นะ เพราะว่าทดลองใช้มาตั้งแต่เมื่อเช้านี้ก็ก็ได้ผลดีนะ ก็คือการฟื้นฟูอายุการใช้งานนะของแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมฟอสเฟตแบตเตอรี่นะครับ ก็โดยการนำเอาเซลล์ที่มีความต่างศักย์อิสระใกล้เคียงกันเนี่ยมารวมเข้าด้วยกันแต่ที่เห็นนี่คือสี่เซลล์ได้ เก้าจุดหก โวลต์นะครับ เก้าจุดหก เก้าจุดหก โวลต์เนี่ยมันมันต่ำมากไม่พอที่จะใช้งาน ตามสเปคมันต้องได้ประมาณสิบสามนะ สิบสามจุดหนึ่ง สิบสามจุดสอง เนี่ยเพราะเซลล์ละเซลล์ละประมาณ สามจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ทำนองนั้นนะเออแล้วก็ลุงก็เลยหาวิธีการที่จะฟื้นฟูมัน เดิมทีคิดว่าจะต้องโยนทิ้งไปแล้วล่ะ คงส่งให้ซาเล้งไปแล้ว แต่ด้วยตังในกระเป๋าที่มันไม่มีตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ ก็ต้องหาทางที่เอานำกลับมาใช้ใหม่นะครับลุงก็เลยต่อสายแดงคือบวกสายขาวคือลบเนี่ย ที่ขั้วแบตเตอรี่แบงค์ชุดนี้นะตามสเปคเนี่ยได้ สิบสอง โวลต์ แต่วัดจริงๆได้ เก้าจุดหก โวลต์เนี่ยมาต่อเข้าที่ตัวนี้นะโอเคตัวเนี้ยตัวนี้ก็คือเครื่องควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่แบบราคาถูกอะซื้อมาใหม่ๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทใช้ไปใช้มาเหลือจดเฉพาะแผงวงจรตัวมันพังไปแล้ว <laughs> ตัวกรอบมันพัง เออแผงยังอยู่นะครับแล้วก็ยังยังทำงานได้นะ ตัวนี้เรามาต่อเข้าไอ้ขั้วแดงเมื่อกี้ขั้วบวกเมื่อกี้ของแบตเตอรี่แบงค์มาเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ terminal ขั้วลบสีขาวก็มาเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ terminal ที่ตัว charge controller นะครับ ส่วนที่ตัวอ่าที่ พี วี terminal หรือต่อเข้าแผงพลังงานแสงอาทิตย์นั้นขั้วบวกสีแดงเนี่ยนะแดงจางๆเนี่ยก็มาเข้าที่ขั้วบวกเนี่ยนะของตัว switching power supply สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์นะครับอ่าจริงๆอาจจะไม่ถึง สิบ แอมป์นะอาจจะได้ประมาณเจ็ด หก แอมป์ เจ็ด แอมป์ก็ช่างมันเถอะชาร์จนานหน่อยนะ แล้วก็ตัวสีเนี่ยสีเทาๆนะครับสมมติว่าเป็นสีขาวเนี่ยนะครับ มาเข้าที่ขั้วลบเนี่ยนะครับขั้วลบของตัว switching power supply ขณะเดียวกันนะไอตัว switching power supply แล้วคุณก็ต่ออ่าขนานนะมาเอาเอามาวัดโวลต์เพราะว่าเราไม่มีมาโวลต์วัดเครื่องวัดโวลต์ใช่ไหมเราก็จริงๆเราใช้ตัวนี้ได้เครื่องวัดโวลต์นะแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยสอบเทียบด้วยอันเนี้ยนะครับ อันนี้เป็นระบบอนาล็อกเนี่ยน่าจะมีความเที่ยงตรงมากกว่านะ เพราะว่าราคามันแพง สมัยนู้นลุงซื้อมาจำได้ตัวละสองร้อยห้าสิบอ่าไอตัวนี้ทั้งชุดเลยเนี่ยร้อยเจ็ดสิบ <laughs> ทันสมัยกว่าแต่ว่าความแม่นยำในการอ่านค่า voltage ไม่รู้ว่าจะแม่นยำเท่ากับตัวนี้ไหม ตัวนี้สามารถที่จะปรับค่า zero set ได้นะ zero setting ตัวนี้ได้ที่หมุนหมุนสกรูตัวนี้อันนี้ก็เก่ามากแล้วนะไม่รู้ไป ไปค้นมาจากที่ไหนไม่รู้อะในบ้านมีกองขยะเยอะก็ค้นๆเอานะครับเราไม่ทิ้งประเภทโลภมากมีอะไรเก็บหมด <laughs> ไม่ทิ้งสักอย่างเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับนำมาใช้กับใหม่ได้นี่พอเราชาร์จไฟไปแล้วเนี่ยไอ้ค่า voltage เนี่ยมันจะขึ้นจาก สิบสองจุดเจ็ด เนี่ยเป็น สิบสามจุดสี่ ใช่ไหมแล้วก็ไฟโชว์สถานภาพการชาร์จเนี่ยตรงนี้เป็นปกตินะก็แสดงว่าแบตเตอรี่แบงค์ชุดนี้ยังชาร์จไม่เต็ม พอชาร์จเต็มแล้วมันน่าจะตัดได้เองนะคิดว่าอย่างนั้นนะจะไฟก็จะไม่เข้านะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับท่านทุกท่าน ที่ หวงข้าวของหรือไม่มีสตังค์จะซื้อของใหม่นะ ก็ ใช้ของที่มีอยู่แล้วให้มันให้เป็นประโยชน์นะครับฟื้นฟูแบตเตอรี่ใช้งานไปก่อนจนกว่าว่าสักวันมีตังค์เยอะๆค่อยไปซื้อของใหม่ <laughs> นะครับโอเค ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้วนะ สวัสดีครับ